สวัสดีค่ะ นางสาวปิฎกนามวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเกษราพร คงเกตแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวบุษยาพรหอมสมบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอมราอาดับ
ของเรานะคะก็คือการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะคะ วัตถุประสงค์ที่เราทำอันนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือว่าเวลาถ้าเราเดินเข้ามาในบ้าน หรือว่ามีใครเดินเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะมีตัวจับเซ็นเซอร์อยู่หน้าประตูตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟติดนะคะ วัตถุประสงค์ที่เราทำขึ้นมาเพื่อว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราอยู่บ้านคนเดียว แบบว่ามีคนแบบแปลกหน้าอย่างเงี้ยเข้ามาบ้านของเรานะคะ เราก็จะได้รู้แล้วเราก็จะเตรียมตัวถูกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็แบบไฟก็จะติดค่ะ
ตัวเซ็นเซอร์ก็จะดังด้วยค่ะ มาดูอุปกรณ์และการทำงานนะคะว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ของเรามีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าประตูตรงนี้ค่ะหนึ่งตัว แล้วก็มีไฟแจ้งเตือนนะคะหนึ่งอัน แล้วก็มีบอร์ดหนึ่งแล้วก็บอร์ด Arduino หนึ่งค่ะ แล้วก็มีตัวลำโพงนะคะที่ส่งเสียงสัญญาณค่ะ ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าคนเดินผ่านนะคะ ค่าก็จะขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ว่า0แต่ว่าถ้ามีคนเคลื่อนไหวนะคะ ค่าก็จะกลายเป็น 1 แบบนี้ค่ะ แล้วการทำงานของตัวเซ็นเซอร์นี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่จะดังๆก็คือตัวลำโพงนะคะ แล้วก็มีตัวไฟที่ติดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีเสียงดัง ตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำงานนะคะ ระบบก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ